สวัสดีจ้าป้าลุง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดี
มื้อนี้
สบายดีป้าลุงเพิ่นเด้อ
แม่น้อยกับ น้องทองพากันลงมาขุดจิโลแล้วก็หาหน่อไม้สิมาชวนแม่นาเดียไปหาขุดแมงจิโลกับหาหน่อไม้
หน่อไม้เนาะ
เฮานี่ก็ได้ซื้ออัน
เฮาก็ได้ลงมาฮอดหลุมเลยเด้อจ้าป้าลุง
เฮาซื้อข้าวปุ้นโลนึงมาให้เราเอาน้องเดียมักได้ข้าวปุ้นเนาะ
ข้าวปุ้นมาตำกิน
โอ้
เพิ่นมักได้
เฮ็ดหาไป
มีมักเล่นมักนาวมาไว้ให้เจ้าตำกับอันนั้นแล้วก็ ปลาทูเด้อพี่น้องเด้อให้เราปิ้งกินกับอันตำข้าวปุ้นเนาะ
มีปลาทู
เออ
เอา ปลาทูนั่น เราเห็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เด้
เราเห็นเรียบร้อยนะเดีย
เย็บเข้ามา
เรียบร้อยเนาะ
เห็ดขั้นนั่นแม่แหละวางเครื่องวางของเป็นระเบียบเรียบห้อยสะอาดห้อยหม้อแหกแต่กระโปงบ่วงแล้วก็เน็บไว้ในโลกก็ได้เนาะ สั้นบ่วงสั้นไง
เข้าไป เอาเข้าจะแม่ยันแม่ปีน
แบ่ปีนบ่
ปีน
แบ่เข้ามาบ่
โอ้ คนไปอยู่ก็มา
หาได้เฮือนแล้วก็สะอาดสะอ้าง อันนั้นอันนั้นเด้ออันเสื้อผ้านะเอามาห่อยทั้งลุ่มๆแน่เสื้อผ้านั้นมันใกล้หิ้งพระโพด เอามาห่อยทั้งลุ่มๆเสื้อผ้า
ง่ายอยู่หลุม
เห็ดสั้นเรียบร้อย
ข้างๆก็บ่ไหวท่าน
สบายดีจ้าป้าลุง
พัดกันเป็นมือกล้องกับน้องทองพี่น้องเอ้ยเตือนข้าวปุ้นกับปลาทูมาให้เรา
ได้มาพื้นเราจะมาเหม็นดังอ่ะ
ดังพื้นแหละมันจังบ่เปลือง
พื้นแล้ว
แม่นาเดียเอ้ย
ตาน้ำมืดแล้ว มันดังนะ
เราก่อนเราเห็ดคักเลยนะก็ออกกวิดพ้นบ่นี่แม่นาเดียนี่ อันนี้เฮือนครัวเรา วิทย์พ้นเลยว่ะเนาะ คันเห็ดคืออันนั้นนะเนาะคือบางนั่นนะโอ้ยมันบ่วิทย์เนาะคือบางนั่นเนาะ อันนี้นี่วิทย์พ้นเลยพี่น้องไอ้น้ำแล้วก็เห็ดห้องให้มันไหลนี่เลย คลองน้ำแล้วก็เห็ดให้มันไหลไปตามคลองมันเด้อ โอ้สะอาดสะอ้างนี่เลยโอเคอยู่ได้ม่วนเนาะอันนี้เนาะแม่นาเดีย เดี๋ยวให้เราเห็ดคอกไก่คอกกา พอเดียกะ เห็ดเวียกอยู่พุ่นพุ่นบ่ได้อยู่บ่ได้เซ้าได้ทางพุ่นกับพุ่น เรากะ ซื้อของเอามาฝากเรา ข่อยก็ซื้อเครื่องโลคือกันได้ข่อยกะ มาปิ้งกินได้แม่เดียเอ้ยข่อยก็ได้ หาห้างลิ้นนี่เฮ็ดห้างลิ้นตรงเอาน้ำเนาะ ในทางไหนนะมันใส่ง่ายนะมันเราอาบน้ำทางหลังนี่เด้เด้อพี่น้องเด้อเสียให้เบิ่ง นั่นโอ้คักคักคักเรา วิดแดดวิดพ้นเลยเด้นั่น
เองให้งามกว่านี้นะบ่า
เนาะคันดินเองเฮือนเอง
ขออยู่นะเพิ่นซื่อๆ
ดินเองอันคันดินเองเฮือนเองเฮาแหงเฮ็ดงามเนาะจักสิไหนอันนี้เฮาอยู่ดินหมู่เฮาก็เฮ็ดซ้ำเฮาอยู่ได้เนาะแม่นาเดียเนาะ
ให้งามกว่านี้ ขออยู่นะเพิ่นซื่อๆ
แม่นความเลยเนาะ เองแห้งสิสะอาดแม่นบอก
เองให้สะอาดกว่านี้
แห้งเสียดงามกว่านี้เนาะ
งามกว่านี้
<laughs> แม่นาเดีย
ราคากันยังงามกว่านี้
เว้าเก่งขึ้นได้เดียวนี่ก็ได้ เว้าเก่งขึ้นได้เดี๋ยวนี้เนาะเจ้ากะ
ยังของมึงค่ะ
<laughs> กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่ให้แกงเห็ดบ่
ต้มไข่เนี่ยเหลือยังเหลือสองหน่วยมาต้มมาเช้านี่กับต้มเห็ด
เรากินแต่ไข่หั่นแหละพี่น้องเลยครับเห็ด
กับแจ่ว
แก้วสมเบิ่งเห็ดนะป้าเอามาเบิ่งโดนนาเดียลูก
ยับมันยับนี่นะคะ
ป้าเราไปหาเห็ดเห็ดออกแท้ออกว่าเด้อพี่น้องเด้อนี่
แต่อ่อนเขาหามือเวียนเวียน
ป้าสะออนเด้
นี่หามาเช้าข้าวแม่เขาไก่
สะออนสะออนสะออนเนาะป้า
แม่เอา ม่วงไข่เห็นอีทอง
เอา
มันไข่เซี่ยวเขาจะมาให้
ใครเสียเพิ่นว่าเฮ็ดในคู่ได้ท้องมาจับมาเบิ่งเด้อท้อง
คู่
น้องเดียให้มันยังเก้านะ ผู้จักแบ่งได้เพิ่นได้นาเดียกับพี่น้องเอ้ย ป้ามีแต่ดอกตุ้มๆเนาะทองเนาะ ป้าตัว
เราจุ่มงาม
ไอเดียอัน สั้นเราเด้สั้นไว้ถ้วยไว้บวงเราขาดแต่เคียงเนาะ
อืม
เราเอาดินจีมาใส่นี่เขาสิซื้อเขามาให้เขาก็ลืมขอโทษหลายๆ
ว่าที่ สร้างกันเริ่ม
ลืมแท้ลืมว่าเราขาดเคียงเด้อพี่น้องเด้อ
แบบนี้มันบ่ตกนะแม่น้อย
แม่น้อยสิซื้อให้เองดอกเคียง50,000กีบหนึ่งเนาะ50 บาทดอกนะ บ่ได้แพงดอก เฮาซื้อให้เราก่อนพี่น้องเราก็อันนั้นหาพื้นมาหลายพื้นมาหลายเนาะ คันสิดังทานก็ มันเปลืองเนาะ
เปลืองมัน
อันน่ะคือบ่เผาถ่านขายน้ำ คือบ่เผาถ่านขายน้ำเผาอยู่ในป่าลุ่มๆเนาะเราให้เผาบ่
โอ้
เผาในป่า
ยเวลาเผา
เนาะ เราบ่ให้เยียนอยู่
ตั้งใน
แม่นดินล่ะ
เขาอันนี้กินกันยากแล้ว
นั่นบ่ ดังไฟเลยปิ้งไว้เลยปลาทูนั่น
ไม่ได้เปื้อนมันเป็นแบบนั้น
เยี่ยนนั่นย่านมันบูดเนาะคันบ่ปิ้งไว้เลยเนาะ
ถอยได้
ถังใส่น้ำใส่ในโอเคละว่าบัดนี้
ทาง ตังคอยได้ตัวนี้ตังอีแม่ตังอีพ่อ
ใส่น้ำพ้นบ่พงเจ้าฮะ
นั่นตังคอยตัวนั้น
ได้เครื่องคุยวะ
เครื่องพุ้ยเลยเห็นบ่อาบ
ฝนกิน
พอดีอาบเฮ็ดก็โอ้ห้องนอนเราสะอาดสะอ้างเลยพี่น้องเรานี่ เห็นบ่สะอาดไว้เป็นระเบียบเพียบห้อยเกี้ยงกวางแน่ โอ้สะอาดแม่นาเดีย เป็นตาอยู่เนาะอยู่นี่ก็ ฮ้อนอยู่บ่นี่
นายนั่นไหนที่นายน้อยนั่นไหน
ฮ้อนเขาบ่ปานใดดอกเนาะ
ไหนอยู่
อากาศมันลวงอยู่เนาะ
น้อย
คันเฮาแกะออกก็ยันพ้นสะเนาะ
ค่ะ
วางเด้อกินนายเด้อ
ปูอย่าง
เฮาสาดยางมันเย็นแน่แหละเนาะอันนี้ เครื่องครัวเราเด้อพี่น้องเราก็สะอาดสะอ้างหมดนี่เห็นบ่ ปุกหมักเป็ดแป้งนัวเราก็เฮ็ดเรียบร้อยหมด สะอาดเนี่ยถ้วยบ่วงลวงซ้ำเราก็เนี่ย เราเฮ็ดคักเนาะเฮ็ดเป็นชั้นนั่นนี่แหละดี ไว้อยู่หม่องมอๆนั่นแหละมันจังวิดพ้นเนาะ เฮ็ดแล้วก็ปัดกวาดสะอาดสะอ้างอยู่พื้นก็หา กองไว้ดังไฟแม่นาเดีย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮาสิ พากันหาขุดแมงกิโลเด้อพาข่อยหาเด้อ
กินเลยได้เลย
หน่อไม้เนาะแมงกิโลเนาะพาข่อยหาขุดเนี่ยเด้อ โอ้น้องนาเดียกับน้องทองกับพุ่น กินหมักมองไข่บ่ แซ่บบ่หมักไข่นะ
เจ็บอยู่
แซ่บบ่นาเดีย แซ่บเพิ่นว่าได้
ยังเรียกก็คือเธออีกทอง
กินฮอดแล่นเลยบ่เห็นรถมาเลย
แม่นละ มันก็แน่อยู่แล้ว
แนมอยู่บ่เขาก็อยากมาอยู่ค่าเวียกแน่แล้วก็ฝนตกแน่อีกอย่างหนึ่งนะ ฝนมันตกแห้งๆก็เลยบ่ได้มาบัดนี้ ฝนมันมาเลย คักสิว่าไดเนี่ย คักเราเห็นห้องน้ำออกไปทางนั้นกับพี่น้อง สามเราสิอยู่แล้วบัดนี้เด้ดังพื้นดังไฟมันก็บ่ได้อูดบ่ได้เอ้าเนาะมันมีทางออกได้นี่เนาะเด้
ลูกพูดลงว่า
ทางออก
เออได้แล้วเราหอย
ลูกพูดลงว่าพี่อยู่พี่ก็ได้
อันนั้นย่ามเยี่ยมเราหอยไว้หม้อแหกแต่กระโปะ
เพราะว่า ลงว่า
หม้อนะมีอันเดียวบ่หม้อนะ
มีอันเดียว
ลูกพูดลงกันเด้
เออสิซื้อให้อีกหม้อหนึ่งเด้อ
ส่งกับหมกกระทะ
เออสองกระหม้อกระทะบ่
เออ
มีหม้อน้อยอันหนึ่งสองกระหม้อกระทะแล้วก็เอาคกคือน้อยแต่คกกะ
แล้วพอไอเดียชื่อน้อยเลย
น่า ไม่น่าของมูกระทะดึงของไม่น่ามูกระทะจะลืม
ซื้อน้อยโพด เออโอ้ยขอบใจอีละ
ลืมเด็กหมด
เออเดี๋ยวจะใส่กระตารถเมื่อลืมได้ซื้อหมูกระทะมาสู่คนกินแล้วก็เอาหม้อกระทะมาเลยบัดนี้นะพี่น้อง
มาเลยก็ลืมบอก
เอาพอนาเดียเฮ็ดหยังงัน
สบายดี เห็ดไอ้ข้อไก่
เฮ็ดข้อไก่ไว้ก่อนบ่
<laughs> ไก่ก่อนแม่นะ
ไป ตัดไม้ไปตัดตอกเนาะสังกะสีพอบ่ข้อไก่นะ
สังกะสียัง
ยังบ่พอได้เนาะ
ประมาณอยู่ฝากระแตหัน
สังกะสีกระพากระแตะเนาะ
ฝากระแตหันสักสามฝา
เออ สามสี่ผาผู้เลยเนาะ
สามสี่ฝาพอละแอมคันเฮาบ่แอมมันงูสิเข้า
แอมเด้ งูสิเข้าได้หันเฮาบ่แอมงูหลายในทางนี้เนาะเนาะพอนาเดีย
เป็นเลี้ยงหันยังเข้า
อะไรบ่
กินเบิดไก่พระไก่อยู่อันนั้นเรา
อาโก มันอยู่ดงพี่น้องเอ้ย
เข้ากินฮอด
งูเขียวได้เนาะ
งูเขียวเข้างูเขียวกับงูสา
เออ
เข้ากินฮอดอันไข่มัน
แนวมันแล้วงูนี่เนาะ
เบิดไก่เราเลี้ยงอยู่
เออ คอยลืมซื้อเคียงให้เจ้าพอนาเดียคอยสิซื้อมาให้เด้อขอโทษลืมมะลี
มันเป็นอย่าง
ลืมแท้ลืมว่าเขา
มันก็ลืมสั่ง
บ่แล้วเฮาได้เว้าว่าสิซื้อให้แล้วเฮาลืมเนาะ คืออันนั้นแหละว่าสิมา ผัดพ้นตกบัดนี้นะ
มาเรียกเขาไป
เราก็บ่ได้อยู่บ่ได้เช่าได้เฮ็ดหมดมื้อนะพอเดียกับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดออกลายอะไรเนาะเฮ็ดนี่เนาะ
นี่เห็ด
ตัวเฮ็ดแท้เฮ็ดว่า เราเฮ็ด
เพื่อแอมได้แอม
กลางคืนนี่มันก็เข้าได้คือเก่าคันนากันสำได้กะ
แล้ว อ๋อเขาแอมแล้วเขาก็
ใส่เล็ก
คันมันกินตอนเป็นไข่พุ่นหรอกกับลูกมันพุ่นหรอก
ที เออ
ตอนนี้มันพอกินเขาก็
คือเฮ็ดใกล้เฮือนแท้ซะคือ
นี่ได้มีอันหนึ่ง
บ่เฮ็ดหม้อๆเฮือนเพิ่นบ่ให้เฮ็ดบ่
บ่เขา ให้เฮ็ดหั่นแหล้วมันหักมันมอคนเขาก็บ่อยากให้เฮ็ดแต่เราก็ยังเฮ็ดอยู่นี่
เออเฮ็ดหม้อๆเฮือนแล้วใครแน่มันจังสิบ่
อยู่ไกลหั่นเฮารักษาเอา
เห็น รักษาเอาเนาะ
เฮารักษาเอาเพราะว่า เฮาเคยเลี้ยงไก่อยู่ เฮาเคยเลี้ยงเคยเพาะพันธุ์ไก่
เคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ในฟาร์มเดี๋ยวเฮาอยู่กับเพาะพันธุ์ไก่ตีกับเจ้าเฮากับเบิ่งรักษาเอาของเฮา
เออ เอ อ
มันอยู่ไกลใช่มันก็ดี
เฮาก็เบิ่งเอาเลยเนาะ
มันอยู่ไกลใช่มันก็ดีเนี่ย
ท่านให้ขึ้นเฮือนขึ้นศาลเนาะ
แต่มันสิเหม็นขี้เหม็นเหี่ยวมัน
เออเราสะอาดได้ซะเนาะ <laughs> แม่นความเจ้าอยู่ใดคอยก็บ่มักได้ขี่เป็ดขี่ไก่มาเลาะทั่วๆตะๆเนาะ
คันแม่น นี่คือกันคันแม่นดินเฮาสิเฮ็ด
งามกว่านี้
งามกว่านี้สะอาดกว่านี้
สะอาดกว่านี้โอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
อันนี้เฮาเฮ็ดแล้วไว้เฮาเฮ็ดไว้แล้วบัดเฮาได้หนี
เจ้าเอาไปแล้วสังกะเสาสังกะสีคันใดดินใดดอนกะ
บัดเฮาได้หนีแล้วเฮาก็เสียดายเฮาสร้างไว้
เนาะเฮาก็ มั่งเอาแล้วของเฮาเนาะคันว่าเฮาได้ดินสมมุติว่าเนาะ
มาก เฮาได้ดี
บุญวาสนามีเนาะ
บัดเฮาหนีแล้วบัด เฮาเสียดายเฮาสร้างไว้แล้วมันเฮาสร้างงามไว้แล้ว
แม่นแม่นเออเฮาเราบ่อยากเฮ็ดงามหลายเนาะดินก็ดินหมู่เนาะเฮ็ดซ้ำเฮาอยู่กับพ่อเนาะพ่อเดียเนาะ
พอยอมเฮาอยู่พอ เพิ่มตาจักเพิ่นสิให้เฮาหนีเมื่อใดก็บ่ฮู้
เฮ็ดพอเฮาได้อยู่ระยาคันนี้ยังไปก็มั่งเอาไปหมด
เขาได้อยู่แล้วจะ
อยู่2 ปีขึ้นไปนะ
เอา ของเขาน่ะเอา เฮา ของเฮานี่เอาของ
อยู่ครบ2 ปีแล้วก็เบิ่งก่อนเนาะ
กินหยัง
อยู่ครบ2 ปีเฮาก็เบิ่งก่อนแล้วก็
เบิ่งก่อน
คันว่าเฮาได้หนีเฮาก็ได้มั่งเอาไปนำพี่น้องเอ้ย
แม่น
สังกะโศกสังกะสีเราให้อยู่ครบ2
ไปนำ
ปีก่อนนะเรื่องของเรื่องมันก็
แต่แม่นของตัวเองเนี่ยเฮ็ด
เราบ่ได้อยู่เด้อของตัวเองให้เฮ็ดงามแล้ว
โอ้ยสิเฮ็ดให้งามกว่านี้สิเฮ็ดพอด เป็นมองเฮ็ดตูบน้องแรงเล่นเฮ็ดตูบซุ้มซิม
เฮ็ดหมองนั่งเล่นนั่งหัวเนาะหมู่มาเนาะมาร่วมชุมนุม
เฮ็ดงามๆพุ่นแหละ
อยู่ครบ2 ปีคันว่าเราได้อยู่ครบแล้วเราก็ได้ม้างไปนำเด้อพี่น้องค่ะว่าเราได้ไปอีก
ถ้ามันดินตัวเองอะอันนี้เฮาเฮ็ดไปเฮาก็ เฮาเฮ็ดงาม เฮาเฮ็ดงามไปแล้วมันก็บ่คือกับของเจ้าของบ่คือของตัวเองเลยเฮ็ดเฮาก็ท้อ
เมื่อกำหนดมัน แม่น เฮานะเฮาสะอาดระยาเนาะ
เฮ็ดเพราะสะอาดแล้วอย่าเฮ็ดไปเฮาก็ท้อว่าเฮ็ดแล้วมันบ่แม่นของเฮามันเป็นของเพิ่นคือเก่า
พอได้ แม่นแม่น
ดีแนวนึงมันก็สะอาดให้เพิ่น
เลย แม่น
แขกคนเพิ่นมาก็เพิ่นก็ย่องเฮาอยู่
แม่นนั่นเด้
นั่นน่ะเฮาก็เฮ็ดเพื่อเพิ่นหั่นล่ะ
ดีแหละดีแหละ
เฮ็ดเพื่อเพิ่น
ดีแหละพอนั้นเดียว
ตัวนี้ยังสิได้ลกออกเบิด
เฮ็ดให้เพิ่นหมดเป็นบ่นี่ฮะ
เฮ็ดเบิด
เราก็เสียหญ้าเสียยุงให้เพิ่นหมด
เฮาเฮ็ดของเฮาเขาก่อนเฮ็ดคอกไก่ ให้เฮาเขาก่อนกับห้องน้ำเฮาก่อนละอันนี้เฮาสิลกแปลนเบิด
แล้ว
สิลกสิซ่อมต้นไม้ให้เพิ่นให้มันแปลนเบิด
เออ
หญ้าเฮาสิลกออกเอา
เพิ่น เออ
เพิ่นบ่ให้เสียเพิ่นเอาไว้ให้แบะ
โอ้เพิ่นให้ลกของเอาเนาะ
ลกสมัครหญ้าหันเฮาย่างยากเพิ่นบอก
เพิ่นบอกให้ลกบางยงบางหญ้าได้พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ แล้วก็อยู่ให้มันครบตามกำหนดอะไรเนาะ 2 ปี
ทางนี้แล้วมัน เสียไปเฮาทันให้มันแปลนแล้วก็
เด้เราก็เสียหญ้าเสียยงบ่มีนะลอยแป้นแล้วก็โฮมกันเอาไปจูดเนาะยังหญ้ายงพอหม่องอยู่หม่องเซา
ยา เพราะว่าเฮาเคยเป็นลูกจ้างคนมาแล้วเฮาฮู้จัก
แม่น
เคยอยู่น้ำหลายคน เคยเป็นลูกจ้างเพิ่นมาหลายมอง
แม่นแม่นแม่น
เฮาเราฮู้จักเฮาไปอยู่ใส่เฮาไปสร้างไว้ บัดเฮาออกเฮาหนีแล้วบัดที่ใดเฮาไปอยู่ใส่ก็ได้สร้างไว้เบิด
เนาะ สร้างไว้ผัด
ไปปลูก
เป็นของหมู่บัดนี้บ่เป็นของกับตัวเองอะนะ
ไปปลูกหน่อไม้ เลี้ยงลูกเลี้ยงน้องบักแกลายบัดนี้ปลูกข้าจนเป็นแผ่นปลูกข้าจนเต็มเบิด
ป้า คือบ่เอาไปขายซะ
ว่าจะเอาไปขายผัดทุบมาผัดปล่อยงัวปล่อยอย่างมากินของเฮาเบิด้
เอ ยเนาะไตตนของบ่แม่นดินของเฮาเองเนาะ
บ่แม่นดินเฮา
คันดินเฮาใครแน่เฮาสิเฮ็ดสิสร้าง
ไม้บงหวานเฮาก็เอาเข้าปลูกเกาะสะ
เอ อ
ไม้เลี้ยงลูกแม่นเบิด จนได้กินน้อยต้นกล้วยเฮาก็ปลูกแม่นเบิดฟาร์มแล้วแม่นเฮาเป็นผู้เฮ็ดเบิด
เออ เออ เออ
ของสองผัวเมียนี่เฮ็ดก่อ จะนับแต่พื้นฐานขึ้นไปแล้วแม่นเฮาเบิดคอกบอกคอกงัวคอกแบ้มันนั่นแท่งน้ำมันเฮ็ด
เราก็ออกมา แม่นความเจ้าอะไรพอนะเดียเอ้ย
บัดนี้แล้ว
เฮ็ดพออยู่ให้มันสะอาดสะอ้านดินเพิ่นเฮาเฮ็ดงามหลายกะบ่ได้พี่น้องเอ้ยดินเพิ่นเพิ่นก็อยู่ตาม 2 ปีกำหนดกะ
เสียดาย เฮาไปแล้วบัด เสียดายบัดนี้เฮาแนมเบิ่งเขาเจ้า
อยู่ตามกำหนด2 ปีเลยกะ
บ้านเมืองเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ว่าโอ้
จักปีหน้าปีฮือเราจะได้ไปทางใดอีกเนาะ
พอนาเดียบ่ พอนาเดียบ่ได้
จักสิได้ง่ายๆไปทางใดอีกเนาะพอนาเดียเนาะ ค่อยมีดินได้ค่อยสิให้อยู่ให้เจ้าเฮ็ดนั่น เฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดให้เจ้าอยู่หมดนี่
บ้านเมืองเพิ่นก็ว่าพอนาเดียนี่บ่แม่นคนขี้คร้าน ถ้าไปอยู่ใส่เพิ่นก็อยากให้ไปอยู่นำ
แม่นคันเฮาดุนะอยู่ไสไผก็ฮักก็แพง
ก็ เป็นคนขยันแน่หน่อยนึงนั่นแหละวันนี้ เมื่อยเฮาก็พักผ่อน
แม่น
เฮาเช้าเมื่อยได้เฮาก็เฮ็ดต่อ